สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ FC วรพลอันเป็นที่รักและเคารพของวรพลอีสานบ้านโนนนะครับมื้อนี้วรพลอีสานบ้านโนนมีสาระดีๆนะครับ สิมาฝากพี่ตอนน้อง มื้อนี้สิมาหักเอาหัวตะไคร้นะครับหรือว่าหัวขิงไคร้นะครับ หลายคนก็สิฮู้แต่ว่า หัวขิงไคร้นี่ เป็นผักสวนครัวนะครับสำหรับปรุงอาหารอย่างเดียว แต่พี่น้องรู้บ่ว่าหัวตะไคร้นะครับ มีประโยชน์ทางยานะครับ มื้อนี้ผมสิเอาหัวตะไคร้จัก2-3ต้นนะครับ เพื่อไปต้มนะครับ ใส่ใบเตยนะครับ ใบเตยผมก็เก็บไว้แล้ว พี่น้องครับ วิธีการ ต้ม ขั้นตอนการต้มเพื่อ สิเฮ็ดเป็นน้ำชานะครับน้ำชาตะไคร้ใบเตยนะครับ แต่ก่อนอื่นมาเก็บตะไคร้นำกันครับผมนี่กันครับผมจะเอาไป3ต้นพี่น้องแล้วเก็บตะไคร้พี่น้องแป๊บเดียว หัวขิงไคร้หรือว่าหัวตะไคร้เนาะครับเนาะ จักหน่อยจักต้นครับ ครับ ครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมสิบอกสรรพคุณของตะไคร้มีหยังแหน่นะครับ สรรพคุณ สำหรับตะไคร้แก้โรคอิหยังแหน่มีประโยชน์ทางยาอิหยังแหน่เดี๋ยวผมสิ อธิบายพี่น้องฟังนะครับ ตอนผมสิ ต้มนะครับ ขั้นตอน หลังจากล้างมาแล้วนะครับ ก็สิทุบหัวตะไคร้มันแปะจักหน่อย ให้มันแบน ทุบทุบทุบนะครับ แล้วก็จะปุ่มเลยพี่น้องเอาง่ายๆนะครับ เอาทั้งใบเลย เพราะใบมันก็เป็นยา ครับ ยา ปุ่มเลยพี่น้อง ต้มทั้งต้นมันต้มทั้งอัน ใบนะครับ ปุ่มเลยอันนี้ทุบเลยด้วยนี่ ทุบเลยด้วยนี่พี่น้อง นี่ทุบแล้ว ทุบแล้วทุบแล้ว ใบเตยเลย ใบเตย3ใบ4ใบ นะครับใบเตย เก็บมาตั้งเมื่อวานนี่ ใส่น้ำกันเลยพี่น้อง หัวขิงไคร้หรือว่าตะไคร้แล้วก็ใบเตย นะครับ มัดรวมกันเลย แต่จะต้มละ ครับ ใส่ในกาน้ำเลยพี่น้อง มันใหญ่โพด ใส่แล้วนะครับ จากนั้นก็เสียบปลั๊ก กดหม้อ หลังจากหม้อเดือดเต็มที่ก็ จัดการ ริน น้ำสิออกเหลืองๆนะครับน้ำหัวขิงไข่สิออกเหลืองๆน้ำตะไคร้สิออกหัวเหลืองๆจะออกสีเหลืองๆ สีน้ำ ตะไคร้ ออกสีนี่นะพี่น้อง ครับนี่คือต้มแล้วเมื่อกี้เทใส่แก้วอันนั้นยานมันแตกมันอุ่นจักหน่อยก็เลยเทใส่แก้วตัวนี้เพื่อให้มันเห็นสีของสีน้ำตะไคร้กับน้ำใบเตย สีก็ออกกับเสื้อพอดีพี่น้องสีเหลืองกับเสื้อคือกันนะครับ บังเอิญใส่เสื้อสีเหลืองมื้อนี้ น้ำตะไคร้ก็ออกสีเหลือง นะครับ กับประโยชน์ของน้ำตะไคร้ก็ มีวิตามิน A มีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสนะครับ ช่วยขับเหงื่อ ให้เจริญอาหาร นะครับแก้หวัดก็ได้ สำหรับตะไคร้ แก้หวัดใหญ่นะครับไขรากสาดหมู่นี้ได้เบิด และแก้ความดันโลหิตสูง ใบมันนะครับสำหรับใบตะไคร้ ก็ ต้นมันนี่แก้ปวดหัว นะครับแก้หอบแก้หืดก็ได้ สำหรับตะไคร้ แล้วก็ใบเตยนี่ก็ บำรุงประสาท แก้อ่อนเพลีย นะครับใบเตยมันสิมีกลิ่นหอมน้ำใบเตยมันสิหอม นะครับ กินเมืองพี่น้องแก้ปวดหัวได้ลองเมืองได้พี่น้อง สำหรับน้ำ ขิงไข่หรือว่าน้ำหัวตะไคร้ น้ำใบตะไคร้ที่แก้ปวดหัว บรรเทาโรคไมเกรนได้ นะครับ ลองเมืองครับ ผมกินตลอดช่วงนี้นะครับต้มกินมาได้ประมาณเดือนนึงแล้วก็รู้สึกว่าดี นะครับสำหรับน้ำตะไคร้กับใบเตย คิดว่าเป็นน้ำชานะครับน้ำชาตะไคร้ใบเตยนะครับ บ่ได้ใส่หยังครับ บ่ได้ใส่หยังเลยมีแต่น้ำตะไคร้กับน้ำใบเตยอย่างสองอย่าง นะครับ กินแล้วก็ อาการปวดหัวมันลดลงนะครับผู้ใดปวดหัวไมเกรนก็ลองเมืองพี่น้องเทื่อมันดี ยก ผู้ใดมักหวานจะใส่น้ำตาลใส่น้ำผึ้งก็ได้นะครับ กินเพียวๆก็บ่หวานปานใด ครับแต่ก่อนคิดว่า ตะไคร้ ไว้ใส่ปรุงอาหารนะครับใส่ต้มใส่แกงอย่างเดียว แต่ตะไคร้มีประโยชน์หลายกว่าก็คือเป็นสมุนไพรนะครับเป็นสมุนไพรใกล้โต แก้ปวดหัว ขับเหงื่อนะครับ มื้อนี้ เอา ประโยชน์ของตะไคร้มาบอกนะครับ ใบตะไคร้นอกจากที่ใส่ต้มใส่แกงแล้วยังเป็นสมุนไพรนะครับสำหรับแก้บรรเทาปวดหัวแก้ความดันโลหิตสูงมื้อนี้ต้มน้ำใบตะไคร้กับ ต้มน้ำตะไคร้กับใบเตยนะครับ มื้อนี้เป็นเมนู น้ำชาตะไคร้ใบเตย ลองเบิ่งเด้อหาอาการปวดหัวดีขึ้น นะครับ แต่ก่อนคิดว่า ตะไคร้ปลูกไว้เพื่อปรุงอาหารอย่างเดียวแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่แม่นแล้วครับมันเป็นสมุนไพรใกล้ตัวเรา ลองต้มกินเบิ่งเด้อพี่น้อง หาอาการปวดหัวมันดีขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอยู่ดีมีแรงสำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ สุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ